วิดีโอนะ
ถ้ามันขึ้นถ้าควันไฟ
โอ้ลูกไฟมาแล้ว
ครับสวัสดีครับแฟนคลับนะครับ FC ทุกท่านนะครับเตาเผาถ่านวัชพลการช่างนะครับ ก็วันนี้นะครับมาสาธิตที่อำเภอเขาวงนะครับของลูกค้านะครับ สั่งเตาเรามาทดสอบนะครับ ก็มารีวิวให้เลยนะครับนี่นะครับ
คายออกทางโน้นเยอะนะ
เข้าสู่ชั่วโมงที่2เนาะ
พูดมันไป
ชั่วโมงที่2นิดๆนะครับ ก็เตาก็ติดเลยนะครับนี่นะครับ ก็มีไฟขึ้นแล้วนะครับ นี่นะคือ ตัวนี้ก็คือจะได้ถ่าน1,000,000%นะครับ ตัวนี้นะครับได้ถ่านแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือรอให้เตาเย็นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะทำงานระบบ gasifier นะครับทำงานเองนะครับ
แก๊สมันจะออก
มีแก๊สนะครับ หมุนเวียนนะครับ แล้วก็ดูดขึ้นแล้วก็ไปเผาไหม้ดูดไปเป็นวัฏจักรของเขาเองนะครับ เราไม่ต้อง
ไว้เหรอมันจะขึ้นดีไหม
จะลองปิดดูมันสิไหลไปทางคุณ
ปิดก็ได้ปิดก็ได้เพราะว่ามันเป็นระบบแก๊สทำงานของเขาเองแล้วตัวนี้
ทางนี้มันเอา
ปิดได้
ลองปิดดูไปปะแก๊สไปทางโน้นไหม
ขึ้นเขาขึ้นเองครับนี่เขาขึ้นเองครับ เพราะว่าแก๊สเขาเมา เห็นไหมครับ ไฟครับ
เดี๋ยวทำควันดัน
ลมพัดไปทางพูนบ่เอออ๋อทางพูนความบ่หันดิ
นี่เห็นดิไฟมันก็แคบแฟบแฟบแฟบขึ้นเห็นปะเออเห็นปะ
บ่ฮ้อนเด้
เห็นปะเนี่ยมันเผาไหม้ตัวเองเนี่ยนี่ตัวนี้
คักเนาะ
ครับเผาไหม้ตัวเองเฮาปิดบ่ทันได้สนิทปานใดถ้าเฮาบ่เยอะมันมีอันควันเฮาปิดดี
เพราะพื้นมันเอาอันดินเป๊ะมีเป็น
ครับๆแม่นบิดเป๊ะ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 คือให้เป็นตัวอย่างเบิ่งซื่อว่าเฮ็ดหลักการแบบนี้เด้อ
แล้วค่อยก็
เออ
นี่เบิ่งแก๊สพี่
เออเห็นไหมครับแก๊สมันจะหมุนเวียนออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าเตาติดนะครับ ถ้าเตามันติดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แก๊สมันก็จะออกมานะเยอะนะครับ แก๊สไม้นะครับ
แก๊สนี่โดนได้ไหม
พอนี่เขาก็จะดูดขึ้นไปด้วยนะครับ ดูดไปเผาไหม้ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ แก๊สหมุนเวียนในวัฏจักรของเขานี่แหละ
ช่วงนี้ไม่ต้องเติมฟืนเลย
นี่แหละค่อยว่าอย่าไปเอาไปใกล้เพราะมันมีแก๊สล้นออกไปอย่างนี้เห็นบ่เห็นบ่
มันเป็นเตาแรกเราต้อง
นี่คือที่ทดสอบระบบให้เบิ่งซื่อว่าเตามันเป็นลักษณะแบบนี้
โอเค
มันก็สิเพิ่นก็สิเข้าใจต่อไปเตาที่สองเพิ่นก็อย่างเตาที่สองเพิ่นสิได้เข้าใจว่าเออ
โพสต์ลง
แบบนี้นะแบบนี้เองง่ายบ่บาดนี่เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังได้ดิเจ้าแค่ว่ามา <laughs> มันเหลือนี่ก็
แล้ว
อันมันเหลือฟืนที่มันเหลือเฮาก็ให้มันเบิดซะเผาให้มันเบิดซะเออฉลองกันเลยบาดนี้เปิดอันนี้
เฮาเก็บไปซะเลยค่ะ
ก็เป๊ะเปิดฝาเอาเลยแหละ
มันเย็นแล้วโยกลงบ่
ดำลงคางๆเลยจ้ะ
เท่นะมันดำลงเลยบ่เดี๋ยวนี้
จ้ะจับตรงนี้จับตรงนี้ตะแคงลงเลย
โอ้ถ้ามันเย็นแล้วก็เทเอาเลย
จับดูถังจับดูถังพออุ่นๆแล้วเราเปิดเลย
แก๊สแรงมากนะครับ เห็นไหมครับแก๊สตัวนี้แรงมากนะครับ
พอหรือยังจะได้อัดไอ้ไร
โอเคแล้วครับนี่ครับ3 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวลง YouTube นะครับตัวนี้
นาที